สวัสดีค่ะ พบกับอาจิและช่องอาจิ New Car Family ค่ะ วันนี้อาจิพาทุกท่านค่ะ มาอยู่กันที่โชว์รูม Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า จะพาทุกท่านค่ะ มารับชมกับ Next Gen Ford Ranger ค่ะ Double Cab ในรุ่น Stormtrak นั่นเองค่ะ คันนี้ค่ะ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นสี่พัน บาทค่ะ เป็นตัว สี่ประตูยกสูง แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าคันนี้พิเศษยังไงค่ะ แล้วก็เป็นรุ่น Stormtrak ที่เพิ่งเปิดตัวไปในงานมอเตอร์โชว์นั่นเอง จะพาทุกท่านมารับชมกับสีที่เป็นสีเทาดำค่ะ ก็มีความพิเศษตั้งแต่บริเวณด้านหน้าเลย ฝากระโปรงด้านหน้า ก็คือจะมีตัวฟอนต์ตัวหนังสือของ Ranger ที่เป็นสีดำค่ะ นูนขึ้นมาแบบนี้เลย เพื่อให้แตกต่างกับตัว Wildtrak นั่นเอง แล้วก็ยังมีสัญลักษณ์ค่ะของตัว Ford ด้านหน้าที่เป็น เอฟ โอ อาร์ ดี พื้นด้านหลังสีดำค่ะ ตกแต่งด้วยการตัดคาดที่เป็นลมดำค่ะ อันนี้ก็จะเป็นความพิเศษในรุ่นนี้นั่นเอง และยังมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้ใช้งานด้วย เป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อที่มีฟังก์ชันให้ครบเหมือนกัน ทางฝั่งบริเวณด้านหน้าตรงนี้ยังมีตัวคาดค่ะที่เป็นสีดำ ตกแต่งกระจังด้านหน้าให้เป็นสีดำเงานั่นเอง เพื่อความดุมากขึ้นและดูสปอร์ตมากขึ้น ทางฝั่งด้านล่างกันก่อน จะให้ดูบริเวณด้านหน้าที่เป็นตรงๆแบบนี้กันก่อนทางฝั่งด้านล่างจะมีตัวกันชนค่ะที่เป็นสีเทา แล้วก็จะมีตัวเส้นตัดในรุ่น Stormtrak จะดูได้ง่ายเลยจากฝั่งด้านหน้า ก็จะมีตัวคาดที่เป็นสีแดงนั่นเองค่ะ ชิ้นนี้จะเป็นสีแดงเงาๆนะ เป็นชิ้นที่เป็นเอกลักษณ์ของตัว Stormtrak เลย มีทั้งตัวขับเคลื่อนสองล้อและก็ตัวขับเคลื่อนสี่ล้อค่ะ ทางฝั่งด้านล่างกับแผ่นสีดำขนาดใหญ่ตรงนี้ยังมีแผ่นรองด้านล่างด้วยนะ ที่คอยกันกระแทกหรือว่ามีหินมีอะไรเวลาเราขับผ่านด้านล่างตรงนี้ค่ะ จะคอยเก็บตรงนี้ให้หมดเลย โดยที่ไม่ต้องไปโดนกับช่วงล่างของเรานั่นเอง แล้วก็นี่ค่ะ เกี่ยวลากจูงด้านหน้าสองชิ้นใหญ่ๆค่ะ เพื่อให้เราการขับขี่ลากจูงได้สะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ ยังไม่หมดกับทางฝั่งด้านหน้านะ ฝั่งด้านหน้ายังมีระบบเซ็นเซอร์ค่ะ ให้ หก จุดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการถอยจอด หรือว่าเข้าช่องถอยจอดก็จะมีระบบเซ็นเซอร์แจ้งเตือนการขับขี่ต่างๆ ให้เราส่งไปที่หน้าจอด้านในนั่นเองค่ะ แล้วก็มากันที่ไฮไลท์ในรุ่นนี้เลยกับตัวไฟด้านหน้าค่ะ เราก็จะเห็นว่าในตัวรุ่นไม่ว่าจะเป็น Wildtrak ขับเคลื่อนสี่ล้อ Everest ขับเคลื่อนสี่ล้อ หรือว่าในตัว Raptor ที่มีไฟ Matrix แอล อี ดี แต่ค่ะทาง Ford ค่ะทำออกมาให้มาในรุ่น Stormtrak ขับเคลื่อนสองล้อด้วยกับตัวไฟ Matrix แอล อี ดี ค่ะ มีระบบป้องกันไฟแยงตาให้ แล้วก็ระบบตัวที่เป็นเอกลักษณ์ของเขากับไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี รูปตัว C ค่ะ นี่เลย ที่อาจีบอกไปว่าคันนี้มีความพิเศษเวลาเราเปิดไฟสูง หรือว่าเราต้องการใช้ที่เขาชอบเรียกสปอตไลท์ใช่ไหม เอ ยู เอ็กซ์ Lamp ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี สาม ดวงค่ะ เวลาเราต้องการเข้าไปใช้งานในตอนกลางคืน หรือว่าเข้าไปตรวจดูสวนทำการเกษตรในตอนกลางคืน เราสามารถใช้ไฟตรงด้านนี้ได้เลย เปิดไฟสูงขึ้นให้เราเลยค่ะ ทั้งฝั่งด้านล่างยังมีอีกหนึ่งจุดที่ให้ใช้งานด้วยกับไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบ แอล อี ดี ค่ะ อันนี้ก็ให้มาครบเหมือนกันในในรุ่นสองล้อเอ่อขับเคลื่อนสองล้อนะ แล้วในราคา หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นสี่พัน บาท อันนี้ก็ถือว่าให้มาหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้า แอล อี ดี แบบนี้ค่ะ นอกจากนี้ยังมีเอกลักษณ์จากฝั่งด้านข้างด้วย กระจังด้านหน้าที่ให้มาใน Stormtrak จะเป็นสีดำเงา ตัวซุ้มล้อหรือคิ้วล้อค่ะ ที่ตกแต่งมาจากโรงงานเลย อันนี้ก็ให้มาเป็นสีดำเงาเช่นเดียวกัน ปกติเราจะเจอสีดำด้านผิวทรายหรือว่าจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนั่นเอง แต่อันนี้ให้มาเป็นสีดำ มาดูที่ล้อด้านข้างค่ะ ยางด้านข้างที่ให้มาในรุ่น Stormtrak จากโรงงานเลยจะเป็นยางกูเยียค่ะ สเปคยาง สองห้าห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ ให้มากับล้ออลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วที่เป็นสีดำ แต่มีตัดเส้นสีแดงเพิ่มความสปอร์ตและลงตัวให้กับเป็นตัว Stormtrak มากๆเลยค่ะ ตั้งแต่ที่อาจิดูมาจากฝั่งด้านหน้าจนมาด้านนี้ถือว่าล้านสองนี่คุ้มเหมือนกันนะ อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวของอาจิเลย แล้วก็ระบบช่วงล่างของเขาค่ะ ยังเป็นอิสระปีกนกสองชั้นพร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลง ทางฝั่งด้านหน้ายังเป็นดิสเบรกพร้อมครีบระบายความร้อนด้วยค่ะ ทางฝั่งด้านข้างในตัว Stormtrak ขับเคลื่อนสองล้อก็ให้เครื่องยนต์มาเป็นเครื่องยนต์ bi-turbo ค่ะ แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรค่ะ ก็จะมีการตกแต่งตัวฟอนต์เป็นสีดำเงากระจกมองข้างให้ความสปอร์ตมาเหมือนกันกับสีดำนั่นเอง มีไฟเลี้ยวตรงกลาง ตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็เวลาเราเปิดประตูในตอนกลางคืน หรือว่าตอนกลางวันจะมีไฟสองพื้นให้นั่นเองค่ะ มีกระจกแล้วก็ยังมีระบบเตือนมุมอับสายตาขนาดเปลี่ยนเลนให้ใช้งานด้วย โอ้ระบบความปลอดภัยตั้งแต่ด้านหน้ามาด้านข้างก็ถือว่าเยอะมากเลยค่ะ ทางฝั่งตัวด้ามจับเปิดประตูค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ มีสัญลักษณ์ของกุญแจอัจฉริยะมา แล้วก็ด้านบนจะให้ดูด้านบนก่อนกับราวหลังคาที่ให้มาโอเคมาก เพราะว่านี่เลยเป็นรถกระบะที่ตอบโจทย์ในการทำงานของใครหลายๆคน อันนี้ก็ทางนี้ทางนั้นขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคลด้วยนะคะ นี่สามารถเปิดล็อกอย่างนี้ ย้ายมาอีกหนึ่งฝั่งด้านนี้ได้เลย นี่ค่ะ หรืออยากจะปรับเปลี่ยนยังไงสามารถเลือกปรับได้เลย ไม่ได้ปรับได้แค่ฝั่งด้านนี้ด้านเดียวนะ ด้านนู้นก็ทำสามารถทำได้ บริเวณด้านหน้าตรงนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนจากมุมนู้นได้เช่นเดียวกันค่ะ คือเราจะไขว้ยังไงเราสามารถเลือกทำได้เลย และก็อีกหนึ่งชิ้นก็จะเป็นด้านข้างค่ะ จะเป็นในตัวฟอนต์ที่เป็น Stormtrak ที่เป็นฟอนต์สีดำด้านในพื้นด้านในจะเป็นสีแดง ข้างในก็เป็นเหมือนกันจะเป็นตัวเดินด้ายสีแดงนั่นเองค่ะ อีกก็จะเป็นในตัว Stormtrak เดี๋ยวเราไล่กันมาเรื่อยๆ ที่จะพามาดูด้านหลังกัน ถังน้ำมันเชื้อเพลิงที่รองรับก็จะเป็นดีเซลนั่นเองค่ะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ดีเซล มาดูด้านท้ายของตัวรถก็จะมีสัญลักษณ์ตัวคิ้วอ่าหรือว่าซุ้มล้อด้านหลังที่เป็นสีดำเงาค่ะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้จะมีสติกเกอร์นะ เห็นตัวที่เป็นรถสีเทาดำแบบนี้จะมีสติกเกอร์เพิ่มความเท่ในรุ่น Stormtrak มาด้วย แต่ถ้าใครที่เห็นในงานเปิดตัวไปอะค่ะ ที่ในงานมอเตอร์โชว์จะมีสีส้ม Serena Orange ที่เพิ่งเปิดตัวไปเหมือนกัน อันนั้นก็ถือว่าสวยมากเลยค่ะ แต่ถ้าใครชื่นชอบสีเทาดำแบบนี้ก็ ถือว่าดูดุมากขึ้นด้วย ด้านหลังค่ะ กับล้อด้านหลังยางกูดเยียร์แบบนี้ ให้ด้านหลังมาเป็นดิสเบรกด้วย ล้อขนาด ยี่สิบ นิ้วที่มีตัวเส้นคาดสีแดงค่ะ มีทั้งสี่วงเลย ฝั่งด้านขวา ฝั่งด้านซ้ายมีตัวคาดให้ สเปคยางด้านหลัง สองห้าห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะ ด้านหลังก็อย่างที่บอกว่าเป็นดิสเบรกนะ แล้วก็ยังเป็นแหนบแหนบซ้อนด้วยนะให้มาเป็นแหนบซ้อนบรรทุกของได้ แล้วก็ย้ายโช้คอัพมาไว้นอกแชสซีเพื่อการที่ให้เราบรรทุกของได้ขับขี่ได้อย่างนุ่มนวลอีกด้วยค่ะ มีด้านหลังเพิ่มสิ่งอำนวยความสะดวกในการ เหยียบหรือก้าวเข้าไปด้านหลังเท่านั้นเองค่ะ ก็สามารถให้เราขึ้นได้แบบนี้ ยังมีความพิเศษอีกหนึ่งจุดค่ะ ในตัวรุ่น Stormtrak ก็นี่เลย กับตัว roll bar หรือ sport bar ที่สามารถ ไต่ระดับหรือว่าเลื่อนระดับให้ถึงห้าระดับเลย มาให้สุดแบบนี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปค่ะบริเวณด้านบน ก่อนที่จะขึ้นไปเพื่อที่จะดูตัว roll bar ด้านบนค่ะ อันนี้ไฟท้ายจะเป็นไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี นะ ไม่ว่าจะเป็นไฟถอยไฟเลี้ยวค่ะ หรือไฟเบรก แล้วก็ยังมีสัญลักษณ์ของตัวเรดาร์นั่นเองค่ะ เวลามีรถตัดผ่าน blind spot เพื่อส่งไปเตือนที่กระจกด้านข้างค่ะ ยังไม่หมดยังไม่หมดโหวันนี้รายละเอียดเยอะมากๆในตัว Stormtrak ทางฝั่งด้านนี้ค่ะ ตัวฟอนต์ Stormtrak มีมาให้ทั้งหมด สาม จุดนะ ประตูด้านข้างสองข้าง แล้วก็จะมีด้านท้ายกระบะอีกหนึ่งจุด เห็นก็คือขับไปขับไปก็รู้เลยว่าคันนี้เป็น Stormtrak ตั้งแต่ด้านหน้าตัวรถ ทางฝั่งด้านหลังค่ะ จะมีฟอนต์มีตัวกล้องช่วยถอยจอดด้านหลัง มีตัว ล็อกกุญแจ เพราะว่าคันนี้เราสามารถติดตั้ง ตัว roller shutter ได้ สามารถใช้ roller lid ได้ ใครอยากแต่งแบบไหน สามารถเก็บของชิ้นงานได้เลย ตัวเปิดก็จะเป็นสีดำไฟเบรกดวงที่สามแบบ แอล อี ดี มีระบบเซ็นเซอร์ความปลอดภัยบริเวณด้านหลังให้เวลาเราถอยจอดนั่นเองค่ะ ตัวกระบะด้านท้ายตรงด้านนี้ยังมีระบบ Easy Reef ค่ะ ตัวนี้เป็นช่วยผ่อนแรงนั่นเอง แล้วก็สามารถเปิดขึ้นดันขึ้นแบบนี้ใช้มือเดียวได้เลย คุณผู้หญิงที่ซื้อรถให้คุณผู้ชายก็สามารถใช้แบบนี้ได้ สะดวกสบายค่ะ มีตัวซ่อนตัววัดที่เป็นนี่วัดการทำงานของงานช่างหรือว่าจะล็อกแบบนี้เก็บได้เหมือนกัน มีมาเยอะมาก ยังยังไม่หมดค่ะ ยังมีข้างในอีก คันนี้ก็ใส่แม็ก liner มาให้เห็นจากฟอร์ดเลยจากโรงงานเลย แล้วก็ยังมีระบบแปลงไฟค่ะ ไม่ว่าจะเป็น เอ ซี แล้วก็ power outlet charge ค่ะอยู่บริเวณด้านนี้เลย นี่ค่ะ จะอยู่บริเวณด้านนี้ power outlet charge ตัวปลั๊ก เอ ซี แล้วก็ให้ดูด้านนี้ที่เราดึงกันมาค่ะ กับตัว sport bar หรือว่า ตัว roll bar ตรงด้านนี้เราสามารถจับแบบนี้แล้วก็ลันเลื่อนแบบนี้ได้เลย แต่เรามีเพิ่มขึ้นมาก็คือตัวด้านนี้ค่ะ เราสามารถเปิดแล้วดัน ปล่อยให้เขาดันขึ้นมาเองได้เลย หรือว่าเราจะช่วยผ่อนเขาก็ได้เพื่อไม่ให้รถเป็นรอยนั่นเอง แต่จริงๆแล้วเหมือนมีช่องว่างเพื่อไม่ให้มันขูดกันเนาะเราด้วยความที่เรารักรถเราก็สามารถใช้งานตรงนี้ได้ ไม่ต้องกลัวเป็นรอยเลยนะ นี่ค่ะ สามารถใช้งานกับตัวราวหลังคาด้านบนได้ สามารถใช้งานได้เลย อาจิ รูดขึ้นไปข้างหน้าให้นี่ค่ะเราก็สามารถไปได้แบบนี้ สะดวกสบายมากๆเลยค่ะหรือจะใช้ข้างนี้มือเดียวเลื่อนมาแบบนี้ก็ได้ ก็สะดวกสบายต่อการใช้งานเวลาปิดเก็บก็สามารถปิดเก็บได้เช่นเดียวกัน แข็งแรงมากๆ สามารถ ค้ำอย่างนี้ได้ด้วยค่ะ สามารถค้ำได้เลย ก็ใครที่สนใจอยากเข้ามาดูก็สามารถเข้ามาดูได้ที่ฟอร์ดพระรามห้าเลยค่ะ นี่กระโดดลงมาให้ดูเลย ยางอะไหล่ก็มีอยู่ด้านล่างนะคะ ยางอะไหล่จะอยู่ด้านล่างด้านท้ายของตัวรถนั่นเองนี่บริเวณด้านนี้ นี่ค่ะ มองเข้าไปเห็นเลย เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องผู้โดยสารกันดีกว่าค่ะ วันนี้เราพามาเก็บรายละเอียดของตัวในรุ่น Stormtrak นั่นเอง ใครที่ได้ดูคลิปกับคันสีส้ม Sedona Orange ไปแล้ว อันนั้นก็จะเป็นแบบคร่าวๆนะ เพราะว่าเราไปในงานนั่นเอง มาขึ้นมาด้านบนดีกว่า ก้าวเข้ามาแล้ว นี่ค่ะ ตัวเบาะด้านในค่ะ จะเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีแดง แล้วก็จะมีปีกด้านข้างค่ะ เวลาเรานั่งตรงนี้จะเป็น Alcantara และพื้นที่ภายในห้องโดยสารค่ะ สามารถนั่งได้สะดวกสบายด้วย headroom ด้านบนค่ะ ไม่ติดไม่ชนเลย จะเป็นสีดำมีไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสาร แล้วก็ยังมีที่เท้าแขนค่ะ ด้านหลังให้ใช้งานเหมือนกัน จะเป็นในตัวทุกรุ่นเลยนะที่เวลาเราใช้งานตรงนี้ทุกคนจะบอกว่านี่ทำไมมันแข็งจังเลย คือมันเป็นระบบความปลอดภัยค่ะนี่ค่ะ เราต้องดึงดึงให้มันตรงๆนิดนึง แล้วก็เท้าแขนลงมาแบบนี้ได้เลยค่ะ มีช่องวางขวดน้ำค่ะสองช่อง แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ยังเห็นในตัว Stormtrak ก็คือตัวตัดเส้นค่ะด้านหลังที่เป็นสีแดง เดี๋ยวขออนุญาตนอนนะ เราเราจะได้วัดด้วยว่าเวลาเรานอนอะมันนอนได้ไหม นี่ค่ะ ก็สามารถนอนได้นะ สามารถนอนได้สะดวกสบาย แต่ก็แนะนำว่าให้หา ไม่ว่าจะเป็น topper หรือว่าผ้านวมค่ะ ดันเข้ามาหน่อย เพราะว่าตัวเบาะมันชันขึ้นมาแบบนี้ แต่ก็รองน่องเวลาเดินทางไกลๆได้อีกด้วย ทางฝั่งด้านหน้าค่ะ ของผู้โดยสารแถวหลังหรือตอนหลังนั่นเอง จะเป็นช่องปรับอากาศสองช่องมี เอ ซี ชาร์จ การทำงานเนาะเวลาเราต้องใช้แท็บเล็ตหรือว่าโน้ตบุ๊กก็แปลงไฟได้เลย แล้วก็ยังมีพอร์ต ยู เอส บี พอร์ต Type C ให้ใช้ค่ะ มาดูทางฝั่ง ห้องคนขับด้วย เดี๋ยวจะไปทางฝั่งผู้โดยสารด้านคนขับ ก่อนจะไปค่ะ ให้ดูประตูด้านข้าง ในเมื่อเบาะเป็นสีแดงเดินด้ายสีแดงทุกส่วนที่มีการตัดเส้นให้เป็นสีแดงแต่ตัวประตูด้านข้าง จะเป็นอีกหนึ่งสีค่ะ เป็นสีเทานั่นเอง นี่มีตัวจับเปิด มีที่เท้าแขนเป็นหนังด้านบนก็เป็นหนังสีดำค่ะ เดี๋ยวไปทางฝั่งของคนขับกันดีกว่า แต่ถ้าใครที่สนใจหรือว่าชื่นชอบค่ะ ไม่ได้มีเพียงแค่สีส้ม Sedona Orange ที่อาจิพาไปดู แล้วก็สีเทาดำแบบนี้นะ ยังมีให้เลือกอีกสองสีค่ะ สีดำแล้วก็สีขาวนั่นเอง มีทั้งหมดใน ตัว Stormtrak มีให้เลือกสี่สีค่ะ ทางฝั่งด้านข้างตรงนี้เห็นไหมว่าทางฝั่งของคนขับก็มีเหมือนกันตัวฟอนต์ Stormtrak แล้วก็จะมีสัญลักษณ์กุญแจอัจฉริยะและช่องเสียบกุญแจค่ะ ทางฝั่งด้านหน้าในรุ่นนี้ด้านบนจะเป็นหนังนะ เรากดได้สัมผัสได้เลย เดินด้ายสีแดง มีตัวปุ่มล็อกตัวเปิด แล้วก็ตัวเส้นตัดด้านในที่เป็น piano black สีดำเงา ตัดขอบสีเงิน ตรงนี้สามชิ้นนี้เป็นหนังหมดเลย มีตัวปรับกระจกพับกระจกแบบไฟฟ้าค่ะ กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานอัตโนมัติค่ะ มีป้องกันการหนีบฝั่งคนขับมาด้วย มีตัวจับ เปิด มีช่องวางขวดน้ำแล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน ทางฝั่งด้านในค่ะ ตัวเบาะค่ะ ให้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้ามาเลย ก็คือมีเบาะด้านหลัง มีปรับเอน ปรับเอนนอน ปรับขึ้นหน้ามา ปรับเดินหน้าถอยหลังแต่ ถ้าเป็นในเบาะทางฝั่งของคนขับสามารถปรับ ให้เบาะเราสูงขึ้นหรือต่ำลงได้ตามการขับขี่ของแต่ละบุคคลนั่นเอง แล้วก็นี่ค่ะพวงมาลัย เป็นสีดำเดินด้ายสีแดง ทิศทางการปรับใช้งานของพวงมาลัยค่ะ เราสามารถปรับได้ สี่ ทิศทาง ดันเข้าหาตัว ดันออก ดันลง แล้วก็ดันขึ้นค่ะ แต่ถ้าเราจะต้องดูหน้าจอมาตรวัด แนะนำว่าให้กะระยะของพวงมาลัยให้พอดี แล้วก็เราลองเลือกได้เลย การขับขี่เราก็จะได้มองเห็นด้วย ทางฝั่งด้านข้างยังมีตัวปรับไฟค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปรับไฟตัดหมอก ไฟหน้ารถ ไฟที่เป็นโปรเจคเตอร์ Matrix แอล อี ดี ค่ะ หรือว่าจะเป็นไฟหรี่ จะเปิดไฟสูง เราเปิดได้ที่ก้านปัดน้ำฝนค่ะ นี่ก็จะเป็นตัว Next Gen Ford Ranger รุ่น Stormtrak นั่นเองค่ะ และเดี๋ยวอาจิตจะพาทุกท่านไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมภายในห้องโดยสารกันค่ะ